สวัสดีค่ะพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ ของวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 แต่งตัวแบบโหแบบลุยเด้อค่ะ นี่มาสวน มาสวน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกตั้งแต่ฮ่ำหมอลำพุ้นล่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็โอ้ย ลิตน ลิตน ลิตนไผแน่ ลิตนหมอลำกะลิตน ลิตนยายทิพย์กะลิตนเนาะ เพิ่นสิไปเบิ่งอันหยังก็หมอลำ แต่ว่าก็ดีใจนำเพิ่นเด้อ แม่ทิพย์ที่อยู่เบื้องหลังของการทำกิจกรรมของคุณครูแมวเหมียวนี่ หลายๆ อย่าง บ่ว่าจะเป็นตั้งแต่งานผ้าป่าแม่นบ่คะ งานเสาเอกเสาโท แล้วก็งาน โอ้ หลายๆ งานที่แม่ทิพย์เพิ่นเป็นแม่งานในการเตรียมงานเตรียมการในการเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ นะคะ แม่ทิพย์เพิ่นอยู่สกลนคร เหมารถตอกรถตู้มา เฮ็ดข้าวปุ้น เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดข้าวฮาง เอาหมอน เอาเสื่อ เอาสาดมาไว้ต้อนรับ ไว้แจกคนที่มาในงานนะคะ อันนี้คือแม่ทิพย์สว่างแดนดินเมืองสกลนคร หลายๆ คนก็สิเห็นล่ะเนาะค่ะ ว่าความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของแม่ทิพย์นี่ โอ้ เพิ่นยิ่งใหญ่อีหลี อันนี้คุณครูขอชื่นชมเพิ่นเด้อค่ะ ทุกงานเพิ่นไปนี่ ข้าวปุ้นเพิ่นนี่ 20,000 30,000 พุ้นเด้อ เพิ่นเอาไปนะคะ มื้อหนึ่งก็ 12 กิโลเนาะ เอาไป โอ้ย แต่ละเทื่อนี่ค่ะ คือแบบกินกันแบบล้น ล้นเหลือพุ้นได้ค่ะ บ่แม่นล้นหลาม เหลืออีกนะคะ ทั้งล้นทั้งเหลือ มันหลายแฮงเนาะค่ะ อันนี้คือตัวแม่ทิพย์เด้อค่ะ คนที่อยู่ร่วมกิจกรรมมานะก็เพิ่งเห็นเพิ่นครั้งแรกของเพิ่นเนาะ ก็ดีใจ ผัดฝนตกฮ่ำซ้ำเนาะ แม่ทิพย์เนาะ คุณครูฮู้จักตั้งแต่เพิ่นไปหยังก็ขึ้นซาเล้งไปซื้อของมาเฮ็ดเนาะ กับหมู่เพิ่น เอามาส่ง เอามาฝากสองรอบสามรอบเด้อ แม่ทิพย์เด้อ พี่น้อง ให้เห็นให้เข้าใจว่าความฮักความแพงที่มีต่อน้องมานะนี่กะ โอ้ นะคะ บ่หยังก็บ่ลดหย่อนเลยนะคะ <laughs> คนเฒ่าอายุ 70 กว่าปี ดีใจที่ได้มาเห็นน้องนะคะ ภูมิใจแทนน้องมานะนำใด มีพ่อแม่เอฟซีไปทางใดก็มีคนฮักคนแพงนะคะ <laughs> โอ้ย เนาะ คุณครูก็ต้องได้มาเอ่ยมากล่าว ฝนตกแฮงแฮงเนาะค่ะ เห็นเพิ่นอยู่ในเต็นท์ก็ โอ้ย ตาลิตนเนาะ ผู้อยากเบิ่งก็อยากเบิ่ง ผู้อยากแสดงก็อยากแสดง บางคนก็รอคอยมื้อนี้นะคะ คือแม่ทิพย์นี่มันก็รอคอยว่าให้ถึงมื้อนี้ คุณครูแมวเหมียวก็ให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มาสวนนะคะ มาเบิ่งแล้วเนาะ ปลูกต้นไม้ไว้หลายมื้อแล้ว มันสิเป็นแบบใดนะคะ ฝนตกใส่ก็คือสิ หยังก็คือสิอันสดชื่นขึ้นนะคะ แต่เก่าก็คือมาหิ้วน้ำมาหยังเนาะค่ะ ก็มาเยี่ยมมายามเบิ่งหน่อไม้แหน่ เพราะว่าน้องๆ เพิ่นอยู่ในห้องว่า โอ้ย พี่แมวเอาหน่อไม้มาแกงแหน่ ก็เลยสิลองมาสับหน่อไม้ไว้ สิเตรียมแต่วันเสาร์พี้ล่ะ จะเอาไปแกงวัน อะหยังก็ วันอังคารก็สิต้มไว้ใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าย้านบ่มีเวลาเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปหั้น เดี๋ยวจะไปนี่ สายๆ ก็สิได้เฮ็ดกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะ หลายๆ คนก็รอคอยอยู่ คุณครูก็ว่าจะบ่ได้เฮ็ดหยังก็มาลัยปิดวงให้กำลังใจ ก็อดใจบ่ได้ ผู้นั้นผู้นี้ทักมาเอ่ยกล่าวมาก็เอ้า เพราะฉะนั้นเฮาก็สิบ่ได้ <coughs> รวบรวมสะสมไปนำกันบ่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูก็สิได้เฮ็ดมาลัยไปเอาเงินมาแหน่ เฮ็ดมาลัยแหน่ แล้วก็สิเอาไปมอบให้ ฝากเนาะ ฝากคุณย่าทางครอบครัวเพิ่น เอาไปให้คล้องมาลัยน้องบนเวทีในมื้อที่อิหยังก็ มื้อที่เพิ่นปิดวงก็แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่จะร่วมกิจกรรมนี้ก็มา เพราะว่าความฮักความแพงมันบ่มีขีดจำกัด ว่าสิบ่เฮ็ดนั่น ว่าสิบ่เฮ็ดนี่ ฮอดมื้อมาใกล้มื้อมากะอิหยังก็ต้องเฮ็ดอยู่แล้วนะคะ คือยายจ๋าว่าน่ะ สัจจะบ่มีในหมู่โจรนะคะ เพราะฉะนั้นคือความฮักความแพง มันก็บ่มีขีดจำกัดเนาะ ยายจ๋าเนาะ ถึงมื้อถึงวันแล้วมันก็อดใจบ่ได้ คนเคยให้ คนเคยเอาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพื่อเพิ่น เฮาก็สินิ่งดูดาย มันก็กระไรอยู่เด้ค่ะ ความรู้สึกก็สิ โอ้ย คือเสียดายแท้เนาะ คือสิบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพราะฉะนั้นคำว่าเสียดายของคุณครูมันบ่มี ก็เลยได้รวบรวมกันนะคะ ยอดก็ได้หลายพอสมควรนะคะ แต่ว่าก็ไผอยากส่งกำลังใจมาก็เพิ่มเติมนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวภูพานของเฮานะคะ บ่ได้ฟังเพลงนี้โดนละล่ะเนาะค่ะ คือเพลงนักสู้ภูพาน ฟังไปนำกัน ให้กำลังใจบักหล้านะคะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีสุข พวกเฮาก็ร่างกายแข็งแรงไว้ซอยเชียร์ซอยให้กำลังใจน้องไปอีกโดนๆ นานๆ เอา ฟังนักสู้ภูพานแหน่ เฮาบ่ได้ฟังโดนแล้ว ให้กำลังใจครูแมวเหมียวนำได้ มื้อนี้สิไปสับหน่อไม้สิได้จักอัน เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งถ้าฟังเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
นักสู้ภูพาน จากบ้านจากเรือนมาไกล ตั้งปณิธานเอาไว้ ในใจอยากเป็นหมอลำ รูปผมไม่หล่อ เนื้อตัวทั้งแหล่ทั้งดำ ยังมีเสียงพอช่วยค้ำ เป็นใบเบิกทางสร้างฝัน ไหว้ปู่ภูพาน ลูกหลานสิมาขอพร กราบปู่กราบย่าขออ้อน แม่พ่อพี่น้องทางบ้าน บักหล้าไปเด้อ ไปเป็นหมอลำอย่างที่ต้องการ ได้ดีสิมาสร้างบ้าน บ่ลืมภูพานสกล อดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามหมิ่น แม้นเพียงได้ยินคำบูลลี่นี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคน ด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัย หมอลำน้องใหม่ คนนี้ ฝากไว้ในใจ FC คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิด อย่าคิดเปลี่ยนแปลง กราบแฟนทุกหนทุกแห่ง ด้วยความฮักแพง ผู้บ่าวภูพาน อดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามหมิ่น แม้นเพียงได้ยินคำบูลลี่นี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคน ด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัย หมอลำน้องใหม่ คนนี้ ฝากไว้ในใจ FC คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิด อย่าคิดเปลี่ยนแปลง กราบแฟนทุกหนทุกแห่ง ด้วยความฮักแพง ผู้บ่าวภูพาน